สิงโตนำโชคลุคใหม่ค่ะ สิงโตปล่อยของทำแฟนๆตาลุกกับรูปร่างสุดเด็ดที่ลุคนี้เนี่ยไม่ได้เห็นง่ายๆนะคะ เล่นเอาโดนแซวกันรัวๆเลยทีเดียวละค่ะ จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะสำหรับหนุ่มสิงโตถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆ ผลงานมีแต่ระดับคุณภาพค่ะ นักร้องอารมณ์ดี สิงโตนำโชค ล่าสุดถ่ายแบบให้กับแบรนด์หนึ่งด้วยความลีนและซิกแพครูปร่างนี่อย่างเฟิร์ม หลังจากออกกำลังกายอย่างหนักทำเอาโดนแซวกระหน่ำกับแฟชั่นสุดเท่เซตนี้ของหนุ่มสิงโต จะเป็นยังไงลองมาชมภาพเซตนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ